ครับผมชื่อเติบครับชื่อจริงประกรณ์วิไลพรเจริญครับ ผมเป็นทายาทรุ่นที่สองของร้านโตเป็ดย่างครับตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นร้านเป็ดแล้วครับคุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนทำร้านนี้ทำมาประมาณสักสี่สิบสองปีครับเปิดเมื่อสองห้าสองสี่ครับความเป็นมาก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ทำก่อนครับผมเพราะว่าคุณพ่อตอนนั้นชอบทานพวกเป็ดหมูแดงหมูกรอบสนใจในการทำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆปรับสูตรมาเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยอร่อยก็เลยลองเปิดดูครับ อย่างเมื่อก่อนครับผมไปกับคุณพ่อคือเอาเป็ดของเราเนี่ยครับร้านโตเป็ดย่างเนี่ยครับไปส่งที่การบินไทยเพื่อไปบริการที่ first class คือเครื่องบินแล้วก็มีออกร้านด้วยครับตอนคุณพ่ออยู่คือเฟื่องฟูมากๆเพราะว่าคุณพ่อทำเองหมดทุกอย่างเลยติดต่องานคุยงานแล้วก็ทำทุกอย่างเองเลยเออพอร้านเกิดขึ้นได้ประมาณสักสิบเก้าหรือยี่สิบปีนะครับก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นก็คือว่าคุณพ่อเสียชีวิตก็คือว่ามีเรื่อง เอ่อทะเลาะกันกับคนแถวบ้านเนี่ยครับมีปากเสียงกันแล้วก็โดนยิง เอ่อตอนนั้นที่เกิดเรื่องแล้วย้อนไปเป็นเด็กก็คือว่ารู้สึกเฮ้ยอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมจากที่เราเคยเอ่อออกการบินไทยส่งการบินไทยเออส่งอาหาร first class อย่างเงี้ยก็ไม่มีแล้วอันนี้ก็คือเป็นเหตุให้ทำไมผมถึงต้องมาที่นี่ก็คืออยากทำให้เหมือนคุณพ่อได้มากที่สุด ทำไมถึงตัดสินใจทำเต็มตัวมาช่วยที่บ้านก็คือว่าสถานการณ์ตอนนั้นก็คือร้านกำลังแย่ก็คือติดค่าหมูสามแสนค่าเป็ดสามแสนแต่ทั้งๆที่ร้านก็ขายดีเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยตัดสินใจที่มาทำที่ร้านแล้วเพราะว่าคุณแม่อายุมากเราไม่เคยเมื่อก่อนเราไม่เคยอยู่ที่บ้านเลยตอนนั้นเป็นดีเจครับทำงานกลางคืนครับตอนที่ทำงานกลางคืนหรือว่าเป็นดีเจเนี่ยครับก็เออไม่ได้อยู่กับแม่ไม่ได้อยู่กับที่บ้านเลยไปอยู่ข้างนอกครับทำงานดีเจก็คือนอนตีสองก็ตื่นเที่ยงแต่ตอนนี้ก็คือบางทีก็ตีสองก็ต้องตื่นแล้วเพื่อมาทำงานที่ร้านเวลากลับกันเลยครับ ก็ตอนนั้นก็มีอยู่ครับตอนเป็นดีเจก็มีแฟนคลับอยู่ครับปกติเขาตกใจไหมก็น่าจะตกใจนะครับเพราะว่าปกติก็เปิดเพลงอยู่บนบูธตอนนี้ก็มาใส่ผ้ากันเปื้อนขายเป็ดอยู่ที่ร้านหรือว่าไปออกบูธครับ ก็ใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างนานเพราะว่าคนอื่นไม่มีใครเชื่อเลยที่ร้านเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ที่ร้านมาก่อนแล้วเราไปบอกว่าแบบนู้นดีแบบนั้นดีทั้งๆที่มันดีอยู่ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเราเพราะว่าเรายังไม่เคยทำเราก็ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองประมาณ สองถึงสาม ปีพิสูจน์ตัวเองยังไงก็คือว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะดีนะรสชาติอาหารมันต้องแบบนี้นะมันหวานไปนะ อ่าแล้วเราก็เราก็อธิบายให้เขาฟังแล้วเราลองให้เขากินแล้วเราก็พาเขาไปทานร้านอื่นๆที่มันดังๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็เออพยายามเข้าใจว่าเรากำลังสื่ออะไรเพราะเราบอกด้วยตัวเองเขาก็ไม่เชื่อ เออเสน่ห์ของร้านอาหารก็คือว่าเราก็ต้องรู้จักรสชาติอาหารนะว่าเฮ้ยแบบนี้อร่อยแบบนี้ไม่อร่อยเออแล้วเราก็ต้องไปแบบว่าศึกษาร้านอื่นด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เทรนด์มันเป็นยังไงร้านอื่นเขาทำแบบไหนเราก็มาปรับใช้อันไหนที่ดีแล้วของเราก็ทำต่อไป